เดี๋ยวจะพามาแก้ไขข้อมูลผู้รับเงินบัญชีใน เฟซบุ๊ค นะคะ เนื่องจากว่ากรอกในส่วนของตัววันเกิดผิดค่ะ จริงๆก็ไม่ได้กรอกผิดนะกรอกถูกนั่นแหละ แต่ว่ามันเด้งไปอีกวันที่หนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้ตรวจสอบให้แน่ชัด แต่มารู้อีกทีหนึ่งก็คือตอนที่เรากรอกในส่วนของตัวการเสียภาษีอะค่ะ เนื่องจากว่าวันที่เนี่ยมันผิดไป เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไขนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ เข้าไปที่แดชบอร์ดนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ยอดเงินที่ได้รับที่อยู่ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นเข้าไปกดตั้งค่านะคะที่อยู่ด้านบนค่ะ เรียบร้อยค่ะ ให้เราเข้าไปกดอัปเดตข้อมูลของเราที่อยู่ทางด้านล่างนะคะ แล้วก็เข้าไปกด Contact Payout Support ที่อยู่ทางด้านบนค่ะ แล้วเราก็ไปกดติ๊กการสมัคร แล้วก็ติ๊กฉันจะอัปเดตบัญชีรับเงิน หรือข้อมูลทางการเงินของฉันได้อย่างไรนะคะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลแก้ไขวันเกิด หรือข้อมูลที่เราต้องการแก้ไขเข้าไป อย่าลืมแนบไฟล์ในส่วนของตัวบัตรประชาชนเข้าไปด้วยนะคะ ไม่เกิน สอง นาทีค่ะ ทาง เฟซบุ๊ค นะคะ จะส่งเมลตอบกลับการอัปเดตของเรา หรือว่าการแก้ไขของเรามาให้นะคะ เราก็ตรวจสอบให้แน่ชัด แล้วก็รอในส่วนของตัวอัปเดตจากทาง เฟซบุ๊ค ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ ในการอัปเดตแก้ไขข้อมูลให้เรานะคะ